เก็บบักแซวนะครับ เก็บบักแซวนะครับเนาะ เต็มต้นเลยนะครับ
พากันกินเจียวแก้วอยู่บ่นี่
เฮ็ดพริกเกลือพร้อมนะครับ เฮ็ดพริกเกลือมากินพร้อมนะครับ มีอยู่สองสามต้นนะครับ สองสามต้น เบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ฝนก็เฮาจะตกเช้านะครับ ครับลูกหลานนะครับ
มาอีกตัวนึง มาอีก
นะครับ บรรยากาศ บรรยากาศ
โอ้ พี่เด้ พี่ พี่ พี่
นะครับ ไฮ่นาครับ บรรยากาศไฮ่นา เขาเพิ่นก็งามงามแต่ละครับ บางทีละนี่ โอ้ย นะ เออ มีแต่หญ้าสิได้กินบ่วุ นะครับ
จ้องตัวนี้นะ
เป็นหว่านนะครับ เป็นหว่านเอานะครับ เออ นาโคกนะครับ นาโคก
เออ
เป็นดกหลายครับ เก็บไปกินนะครับ กินส้ม โอ้ย ส้มบักแซวนี่แซ่บคือหยังนี่ตัว
ครับ มาจองอยู่แล้ว
ต้นบักเล็บแมวก็มีนะครับ อันนี้ต้นหนึ่งครับ เดี๋ยวสิไปอีกต้นหนึ่งอยู่ครับ เดี๋ยวสิไปมาอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็นะครับ คนเก็บบักแซว
แม่ กินบักสีดาเด้อ
นะ เห็นบ่ บักสีดาก็มีบาดนี้นะครับ
ลงมา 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 เอาลงมา
นะครับ สิพาไปเบิ่งบักพีพวนนะครับ บักพีพวน พีพวนก็มีนะครับ พีพวนก็มี โอ้ แต่ว่าหกหลายนะครับ หกหลายนะ บรรยากาศนะครับ <coughs> นะครับ บรรยากาศนาโคกนะครับ เจ้าของนามันก็ใจดี ใจดีตัวครับ มาให้หาเอาโลดเพิ่นว่านะครับ นะครับ
มีหยังเก็บเอาโลด
เออ มีหยังเก็บเอาโลดเพิ่นว่า เจ้าของนาเพิ่นนะครับ เออ
น้ำบ่เอา
นะครับ มื้อนี้พาเบิ่งบักพีพวนนะครับ บ่ค่อยมีนะครับ หายากแฮงนะครับ กระรอกกระแตกระหลายนะครับ โอ้ย นะครับ มันนี่เครือมัน นี่เครือมัน เครือมัน โอ้ย อ่ะ นะครับ สองสามพวงนะครับ เห็นแล้วนะครับ สามพวงนะครับ เห็นแล้วสามพวงนะครับ แต่ว่าปัญหานี่สิเอาแนวใดขนาดนะ นะครับ นี่ อึ๊บ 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 นะครับ ที่พาบูปลานะครับ นะครับ อุ้ย ครับ น้ำก็ไหลครับ น้ำก็ไหล อุ้ย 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 ได้มาแล้วครับผม ได้มาสองพวงนะครับ ไปอยากอะ บ่ได้เด้อครับเด้อ หากินยากแฮงนะครับ ผลไม้ป่านะครับ